สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวดวงฤดีประสมศรี ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านคำจันทร์ประสานเตนุสรณ์ค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันจะพาเข้าเยี่ยมชมห้องเรียน บรรยากาศห้องเรียนคุณภาพนะคะ เริ่มเลยนะคะ ก็คือลำดับแรกนะคะ โรงเรียนของเราก็จะมีป้ายที่เป็นป้ายชั้นเรียน แล้วก็ชื่ออาที่เป็นภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษค่ะ ต่อมาเลยค่ะ ก็จะมีป้ายนิเทศนะคะ ที่เป็นปัจจุบันนะคะ ก็จะมีทั้งวันมาฆบูชา แล้วก็มีวันเฉลิมพระชนมพรรษาของรัชกาลที่สิบค่ะ ถัดมาเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสถิตินักเรียนค่ะ ชั้นป สี่ นะคะ เขียนโดยนักเรียนที่เป็นเวรประจำวันค่ะ แล้วก็จะมีห้องเรียนสีขาวตรงนี้ด้วยนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ ก็ขอเยี่ยมชม เข้าเยี่ยมชมห้องเรียนคุณภาพของเราเลยนะคะ ค่ะ ขอยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ห้องเรียนชั้นป สี่ ค่ะ ห้องเรียนของเรานะคะ ก็จะมีข้อตกลงของห้องเรียนนะคะ ให้นักเรียนได้มีลักษณะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์นะคะ แล้วก็มีมุมที่เป็นสื่อการสอนภาษาไทยค่ะ ตรงนี้นะคะ ถัดมาตรงนี้นะคะ ก็จะมีสมาชิกในห้องเรียนนะคะ แล้วก็มีตารางเรียนที่เป็นปัจจุบันนะคะของนักเรียน แล้วก็มีป้ายสื่อต่างๆนะคะ ถัดมาเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น สมาร์ททีวีนะคะ ใช้เป็นสื่อการเรียนการสอนในในด้านของ ไอ ซี ที นะคะ คุณครูแต่ละท่านก็จะใช้เป็นการใช้ในการจัดการเรียนการสอนค่ะ ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ มุมนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่เป็นทั้งผลงานนักเรียน แล้วก็มีสื่อการสอนแต่ละมุม มีบทอาขยานนะคะ บทหลักของป สี่ ค่ะ ถัดมาเลยค่ะ ก็จะเป็นโต๊ะคุณครูนะคะ โต๊ะคุณครู มุมนี้เลยค่ะ แล้วก็มีโต๊ะนักเรียนนะคะ โต๊ะนักเรียนนะคะของพวกเรานะคะ ก็จะมีสื่อการสอนติดอยู่ตามโต๊ะนักเรียนทุกคนนะคะ เพื่อที่จะให้นักเรียนดูแล้วก็จดจำค่ะ ถัดมาเลยค่ะ ก็จะเป็นสื่อนะคะ สื่อภาษาไทยที่ติดไว้ตามห้องเรียนของเรา นักเรียนสามารถศึกษาได้ตามสบายค่ะ ที่สำคัญตรงนี้ค่ะ มุมอ่านหนังสือนะคะ แล้วก็มุมรักการอ่านนะคะ ก็จะมีหนังสือหลากหลายประเภทนะคะ ให้นักเรียนเลือกอ่านในเวลาว่างนะคะ หรือเวลาทำงานเสร็จแล้วนะคะ ถัดมาค่ะ ก็จะเป็น ธุรการห้องเรียนของพวกเรานะคะ ก็จะเป็นแปรงฟัน บันทึกการแปรงฟัน การออม อาหารกลางวันต่างๆนะคะ แล้วก็ ตรงนี้ค่ะ แผนการสอน นะคะดิฉันก็จะมีแผนการสอนในภาคเรียนที่สอง หนึ่งเล่มนะคะใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะคะแล้วก็มีรายงานปพหกนะคะแล้วก็มีวัดแววตรงนี้ก็จะเป็นสำรวจแววความสามารถของนักเรียนแต่ละคนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคณิตศาสตร์ภาษาไทยทุกอย่างนะคะแล้วก็จะมีการทดลองอุปกรณ์การทดลองของนักเรียนนะคะที่นักเรียนต้องได้นำไปทดลองค่ะ ค่ะถัดมานะคะมุมนี้นะคะก็จะเป็นมุมสื่อการเรียนรู้นะคะสื่อการสอนนะคะซึ่งดิฉันก็จะมีการพัฒนานะคะพัฒนาการทำสื่อการสอนต่างๆนะคะให้เข้ากับแผนการสอนนะคะที่เป็นปัจจุบันนะคะก็จะมีประมาณนี้นะคะ ถัดมาอีกนิดนึงค่ะก็จะเป็นผลงานนักเรียนนะคะผลงานนักเรียนของเรานะคะนักเรียนทุกคนได้สร้างสรรค์ผลงานขึ้นมาเองนะคะได้ทำผลงานขึ้นมาเองแล้วก็จัดโชว์ตาม ตรงโต๊ะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นด้านนี้ก็จะเป็นผลงานนักเรียนนะคะด้านบนก็จะเป็นสื่อการสอนนะคะให้นักเรียนมองไปด้านไหนก็จะมีแต่แหล่งเรียนรู้นะคะ และมุมตรงนั้นนะคะก็จะเป็นมุมที่เป็นทั้งคณิตศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดที่ให้โทษเราก็มีความรู้ให้กับนักเรียนนะคะเพื่อที่จะให้นักเรียนไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะคะแล้วก็มีมุมวางแก้วน้ำนะคะ ค่ะสำหรับห้องเรียนคุณภาพของพวกเรานะคะก็จะมีบรรยากาศประมาณนี้นะคะนี่ก็คือบรรยากาศของเด็กๆของพวกเรานะคะกำลังช่วยกันทำงานกลุ่มและก็เล่นเกมนะคะเล่นเกมที่มาจากสื่อการสอนตรงนี้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้าเยี่ยมชมห้องเรียนคุณภาพของห้องเรียนชั้นป สี่ โรงเรียนบ้านคำจันทร์ประสานเตนุสรณ์ค่ะ ดิฉันนางสาวดวงฤดีประสมศรีขอขอบคุณค่ะ